ครับปีใหม่ครับเพราะว่าเหลือคุณลุงที่ยังไม่ได้รับมอบครับแต่เฮารับไปแล้วที่การดีรับไปแล้วครับถ่ายด้านหน้าน้องๆเลยครับ ให้คุณลุงพรชัยครับ ขอเรียนเชิญคุณที่ไหนครับ
หนิงหนิงอยู่ไหนนะหนิงอ่ะ
แกนสปอร์ตครับ เป็นสปอนเซอร์หลักของเราสปอนเซอร์เลยครับขอเรียนเชิญตัวแทนแกนสปอร์ตทั้งหมดเลยครับ
ดูนะครับ
ก็เดี๋ยวคุณลุงมอบด้วยครับของคุณทิติครับของแกนสปอร์ตครับ ช่วยมอบให้ ได้ครับครับ เอาเสียงปรบมือสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ สุดท้ายครับข่าวของเราทุกครั้งที่มีการแข่งขันถูกกำหนดมาและมีการช่วยประชาสัมพันธ์ต้องขอขอบคุณขอนแก่นเดี๋ยวแป๊บนึงครับแกนสปอร์ตมอบให้ครับลุงครับเชิญรับเสื้อครับ ครับ คุณโชคครับครับขอบคุณครับ และสื่อมวลชนในจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องขอขอบคุณคุณรันครับขอนแก่นสู้ๆทุกครั้งที่มีการแข่งขันครับพี่รันจะนำข่าวของเราไปลงให้ช่างท่านเชิญรับนะครับ เป็นสื่อมวลชนที่คอยประชาสัมพันธ์ข่าวสารของเราตลอดเวลาขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือด้วยครับใส่เสื้อทีมอะไรมาครับพี่วันนี้ สีครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ
พี่น้องกันไม่เป็นไรครับ ครับ
Happy Birthday ทัดดาวนะครับ
ขอเสียงปรบมือแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดนะครับน้องๆทั้งหมดสองท่านคนแรกครับขอเชิญ
อันนี้ก็
คุณลุงปานชัยครับมอบให้ทัดดาวครับทัดดาวนึกแจ้งครับมอบช่อดอกไม้ ใจเย็นครับทีละคนครับมีหลายนามทัดดาวครับเข้าไปรับจากคุณลุงครับกับเขาด้วย
มาร่วม Happy Birthday ทัดดาวหน่อยนะครับผม
คนที่สองครับเรียนเชิญคุณโชคชัยมอบให้น้องมะตูมครับมะตูมครับมะตูม วันเกิดมะตูมเมื่อวานนี้ครับวันที่4รับช่อดอกไม้ด้วย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีลูกศิษย์จะได้ปริญญาโทในเร็ววันนี้เต้ครับเชิญครับ ได้ครับนักบินนิพาครับ มีมงกุฎให้ด้วยครับ มี โอ้โห สุดท้ายครับ เป็นบัณฑิตปริญญาโทเหมือนกันขอเชิญสนธยาครับรับมอบจากแปดเฮาครับ แปดเชิญครับแปดเชิญครับเป็นมอบให้น้องๆครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในทีมนะครับ
อันนี้ที่สนามกีฬากลางขอนแก่นนะครับ
น้องสน ปริญญาโทครับ สมมติตัวนี้ครับกล้องไหนครับน้องครับ น้องสนธยาเกิดวันที่ 9 กุมภา เชิญสามคนมา Happy Birthday เลยครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังทุกคนถ้าพร้อมแล้ว3 4 Happy Birthday Happy Birthday ใครอยากฟังเสียงแนนบ้าง
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับขอนแก่นสตาร์วอลเลย์บอลคลับทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์ก็มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากเกม วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ ซึ่ง ขอนแก่นสตาร์นะครับก็ชนะคิงกรุงเทพไป 3-0 เซตนะครับ หลังจากการ แข่งขันหมดแล้วเนี่ยทางทีมงานก็ได้มีการมอบเค้กวันเกิดให้กับน้องทัดดาวนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรวม
ก็อย่าลืมนะครับในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะฮะ อีกหนึ่งแมตช์นะฮะการที่กับ ขอนแก่นสตาร์วอลเลย์บอลคลับพบกับไทยหมากหนองบัวครับวันที่ 12 นะครับ 12 กุมภาพันธ์เรียนเชิญแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านมาให้กำลังแรงใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากมายครับทุกกิจกรรม ให้กับแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ
ค่ะ birthday น้องทัดดาวด้วยนะคะแหมวันนี้มีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับมาด้วยนะคะ นี่ ตอนนี้ทีมขอนแก่นสตาร์นะคะ ก็จะเริ่ม cool down กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจบกันไปด้วยภาพ การ cool down แล้วก็ชัยชนะของทีมขอนแก่นสตาร์ในวันนี้นะคะ ขอลาไปด้วยภาพนี้นะคะ bye bye แฟนคลับแกรนด์สปอร์ต แล้วก็แฟนคลับวอลเลย์บอลลีกของเรานะคะ แฟนคลับขอนแก่นสตาร์นะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้ได้อยู่